ยังไงก็ว่างละ <laughs> นี่เรามีแขกรับเชิญเป็นสัตว์เดี๋ยวอยู่เฉยๆดิ วันนี้ดีใจด้วยนะวันนี้ วันนี้ผมจะมาอาบน้ำให้ สัตว์เลี้ยงของผมนะครับชื่อว่าแฮมทาโร่แฮมทาโร่ใช่ปะ
ไอ้อ้วนไอ้สัส
อ๋อชื่ออ้วนอ่ะเอ้ยมึงชื่ออ้วนเหรอเนี่ย <laughs> โอซาตั้งชื่อแฮมทาโร่คนอื่นเขาเรียกอ้วนกันหมดโอ้ไม่น่าเลย
ล็อกได้ปะล็อกได้ปะ
มันเป็นหนู
หอยหอย
จะพูดว่าแฮมสเตอร์ก็ไม่ใช่เนาะใช่ปะ พันธุ์อะไรก็ไม่รู้อ่ะใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเลยนะครับเนี่ย <laughs> แอบดีใจใช่ไหมล่ะโหดิ้นใหญ่เลยจะได้อาบน้ำ โอ้โห เอาเดี๋ยวจะมาอาบน้ำให้มัน เอ้ตายใหญ่ชอบชอบเอ้เดี๋ยวก็ตกนะมึงเดี๋ยวก็ตกเอ้ เป็นไงล่ะ นะผมจะอาบน้ำให้มัน อันนี้จะได้หอมๆเนาะจากตัวเหม็นมาเกือบตกโอ้ตก
ฮะ อะไร
โอ้ยแน่บอก
พี่กูถ่ายคลิปอยู่
มันคงบอก นะ <laughs> ปล่อยกูไปเถอะกูไม่อยากอาบน้ำโอ้ จะดีแล้ว ปล่อยไปเถอะ
เงียบๆไว้มึงอะ อย่าถามมาก
<laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องน้ำมาจะมาอาบน้ำให้ อ้วนหรือว่าแฮมทาโร่ นี่ดิน <laughs> โอ้ยอย่าไปกลัวเลยน้ำเอง มันจะได้หอม โอ้ มันดิ้นใหญ่ โอ้ย กูอยากอาบน้ำโอ้ยไปกูไปเถอะ เดี๋ยว หน้า ก็หนูพวกนี้มันไม่ค่อยอยากจะอาบน้ำเท่าไหร่นะครับคือมันกลัวน้ำ ก็มันต้องอาบน้ำให้มันนะให้มันหอมๆหน่อย จากมันเน่ามานะ โอ้ยอาทิตย์นี้มันยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะเฮ้ยมันจะดิ้นทำไม แต่พี่ชินนั่นแหละ <laughs> เดี๋ยว ใจอ้วนกูกลายเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ <laughs> จากอ้วนๆผอมเลย อาบน้ำทีมันผอมเลยเลยโอ้โหอะไรจะขนาดนี้นี่อ่ะโอ้ยใจเย็นมึงไม่ตายหรอกนะ อ่ะ วันนี้ก็อยากจะล้างแชมพูให้มันแหละแต่วันนี้มีมือเดียว มือเดียวนั่นแหละทำไงดีวะแป๊บนึง บีบบีบบีบนี่ใช้ครีมสระผมนี่แหละ นี่ อาจจะได้ขนนุ่มๆ พยายามอย่าล้างบนหัวมันนะครับไม่งั้นมันอาจจะช็อกตายได้ นั่นแหละ ล้าง กูเป็นคนสอนล้างหนูแล้ววะเนี่ยไม่ใช่ โอ้ยใจเย็นโอ้ยอยากหอมไหมเนี่ยมึง โอ้ยปล่อยกูไปเถอะปล่อยกูเถอะกูอยากอาบน้ำ เสร็จละ แค่นี้แหละโอ้ยโอ้ย ซึมเลย ถึงกับซึม ไปไหนไม่ได้แล้วเว้ยนี่คือคุกน้ำคุกน้ำ ตอนนี้เราก็จะมาเช็ดมัน ห่มเอ้ยดู เมื่อกี้ยังเกลียดน้ำอยู่จะเช็ดให้มันก็จะหนีอ่ะแต่คงเช็ดแล้วเหรอวะจะทำให้แห้งให้โอ้โห อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆนิ่ง มันดื้อจังวันนี้ปกติมันอยู่นิ่งๆเลยนะเนี่ยวันนี้มันรู้สึกเหมือน ออกกล้องแล้ว มันออกกล้องมันถึงนิ่งเอ้ยมันถึงดิ้นเนี่ยเอ้ยอยู่เฉยๆนะโอ้ยยังไม่ทำอะไร โอ้ยแฮมทังโง่เอ้ยไม่ใช่แฮมทาโร่ โอ้โหแฮมทาโร่ น่าสงสารจังเลย นะครับ พออาบน้ำแล้วขนมันจะนิ่มขึ้น นี่ เดี๋ยวขี้แตกเลย โอ้ น่าสงสารมาก ดูมันดูมัน นี่ อาบเสร็จปุ๊บดื้อปั๊บ เอ้ยไม่ต้องเข้ามาใกล้อยู่ตรงกลางเลยเดี๋ยวหาย อ่ะตรงกลางลงไป นี่ น่ารักเชียว นี่มีเกาขนเองด้วย มึงจะเก่งกันไปละนี่ แหม ทำไมมันฟูขนาดนี้วะเนี่ยตัวมันฟูเลยดูดิ วันนี้ผมก็ว่างๆนะครับไม่มีคลิปจะลงก็ เอาเนี่ยอาบน้ำหนูให้ดู น่ารักน่ารัก ก็ผมก็เลี้ยงมานานแล้ว ก็ไม่ได้โชว์นี่น่ารัก อยากจะบอกให้รู้ว่าผมก็มีหนูน่ารักแบบนี้โหย เหมือนเม่นเลยทีนี้มันไม่ใช่หนูแล้วมันเม่นแล้วตอนนี้ งั้นก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ